สวัสดีครับเฮียครับวันนี้เราอยู่ที่เดิมนะครับ
ครับ <laughs>
NK 4x4 นะครับ วันนี้มีของแปลกมาให้ดูอีกแล้วครับเชิญเฮียแนะนำเลยครับคันนี้เป็น
ครับ ครับ อ่า
รถอะไรครับเฮีย
เป็นตัวรถตู้หัวจรวดนะ ครับ
โอ้โห นึกไม่ออกเลย <laughs> ว่าเจ้าของที่เขาอยากได้เขามีแรงบันดาลใจทำเป็นอะไรครับพี่
<laughs> คือเจ้าเนี่ยเขาจะประมาณว่าเอาไว้ช่วยเหลือชาวบ้าน คือทำเป็นรถลอยน้ำ
อ๋อ เป็นรถลอยน้ำ
ครับ แต่ก็คือ เอารถตู้มาทำเพื่อจะให้มันยาวแล้วก็ใส่คนได้เยอะ
อ๋อ
ครับ
รบกวนเฮียพาไปชมใกล้ๆสักนิดนึง
ครับ
เริ่มตั้งแต่ตัว body เลยครับเฮีย
ตัว body นี้ก็อันนี้เป็นหน้ารีโวนะครับ
หน้ารีโวซะด้วย
ครับ ก็คือเรายกหน้ารีโวมาสวมปั้งเข้าไปเลย
แล้วมันแต่ว่าเราก็ต้องทำ
เป็นจุดรองรับมันนะครับ
จุดรองรับให้พอดีใช่ไหมครับ
ให้พอดี แล้วก็เฟรมด้านล่างนี้เราก็จะ เดินใหม่เลย
คัสซีนี่ก็ต่อกัน
คัดซีต่อ วางใหม่เลย
วางใหม่เลย
ครับ ส่วนตัวด้านบนข้างในห้องเก๋งก็จะเป็นรถตู้หัวจรวด
เป็นหัวจรวด
แท้ๆเลย <laughs> ส่วนงานข้างล่างนี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่า custom ทั้งหมดก็คือเป็นงานวางคาน
ก็คือสไตล์เฮียอยู่แล้ว
ใช่ เป็นล้อโตเลย
เห็นเฮียบอกว่าคันนี้เขาจะสามารถลอยน้ำได้ด้วย
ใช่ครับ
ช่วงล่างมีอะไรบ้างครับเฮีย
ช่วงล่างก็ จะจริงๆจะทำเป็นเหมือนรถบิ๊กฟุตทั่วไปนะ
ครับ
เหมือนที่ผมเคยทำอยู่แล้ว
ครับ
แต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะช่วงยาวหน่อยเพราะว่าเอาหน้ารีโวมาใส่ ครับ
ก็ยาวออกมาประมาณอีกสัก2 เมตรได้ไหมครับ
ยื่นออกมาก็อยู่ประมาณ 1.70 เมตรนะ
1.70 เมตร
จากจุดศูนย์กลางเดิม ครับ
ดูช่วงล่างนี่โช้คกี่ต้นครับเนี่ย
ครับ
หน้า4 ต้นได้ไหมครับ
หน้าสี่ต้นหลังสี่ต้นครับ
หน้า4 ต้นหลัง4 ต้น
ครับ
ยกขึ้นมาจากเดิมกี่นิ้วครับ
น่าจะ2 ฟุตนะ
2 ฟุตได้
ครับ ก็จะเป็น
แต่คันนี้ก็ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จฮะ อันนี้ก็คือจะเก็บงานหมดนะครับ เก็บงานเป็นตัวเป็นตนของมันจะมีโป่งล้อด้านหน้า
ตรงนี้ก็ต้องปิดหมด
ปิดหมดครับปิดเป็นสวยงามนะครับ
โอ้โหเฮีย
ด้านตรงนี้ที่เราเห็นโล่งๆนี่คือเป็นทุ่นเวลาอยากลอยน้ำก็เอาโฟมอ่ะ ซึ่งเขาจะอัดหล่อเป็นโฟม
อ๋อครับ
แล้วก็มาเสียบใส่
ก็คือเวลาวิ่งก็ปกติแต่ว่าลงน้ำเนี่ยทุ่นก็จะทำงานเลย
ปกติ ลูกทุ่นก็ทำงานเลย ใบพัดก็จะอยู่ตรงเพลา
อย่างนี้งบเท่าไหร่ครับเฮีย
ก็ประมาณ1.2 ล้านครับ
1.2 ล้าน
ครับ
โอ้โห
ก็ เป็นตัวตนของหัวจรวดนั่นแหละครับ แต่เรา ดัดแปลง อันนี้ทำ ทางกฎหมายก็เสียภาษีสัมปทานมิตรถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าทำตามอำเภอใจนะครับ
ไม่ใช่นึกจะทำก็ทำนะครับ
ต้องเสียภาษีครับ
เสียภาษี เพลา
เพลาขับก็คือเป็นเพลาขับ นี่นะครับเพลาขับจะมีใบพัดอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ใบพัดจะกอดอยู่กับเพลากลางนะครับ
ใบพัดของเรือเหรอ
ใบพัดเรือ
เรือ
ครับ ใบพัดก็จะอยู่อย่างนี้เลย
อลังการมากเลย
<laughs> เดี๋ยวพอปิดอะไรเสร็จมันจะสวย ตอนนี้ก็คือ
เราผ่านมาเราแอบมาถ่ายก่อน
<laughs> รอดำเนินการเรื่อง ทางเจ้าของเขาไปปั้นตัวทุ่นตัวที่มันทำให้ลอยน้ำได้อยู่
อืม
ครับ กำลัง
เจ้าของนี่คนกรุงเทพอะครับ
คนบางปะหันครับเป็นอาจารย์
อ๋ออาจารย์นะครับ เราเดี๋ยวเราดูขอดูรูปร่างของรถ แบบเต็มๆกับเฮียสักหน่อยหนึ่ง
ก็ได้เลยครับ ประมาณนี้
ใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆยังไงต้องขอบคุณเฮียมากครับที่มาให้ข้อมูลรถคันนี้
ครับผม ได้ครับ
ยังไงเดี๋ยวว่างและจะแวะเข้ามา
ก็ ฮะ
ดูตอนที่เสร็จแล้ว
ได้เลยได้เลยก็ลำนี้ถ้ามันเกิดลอยน้ำได้ยังไงก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับเฮียครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ